จังหวัดอุบลราชธานีค่ะวางมาตรการเข้มสำหรับกิจการที่จะผ่อนคลายให้เปิดดำเนินการได้เป็นบางชนิดหลัง 30 เมษายน พร้อมเน้นย้ำต้องคัดกรองเว้นระยะห่าง ต้องสวมหน้ากากปิดก่อนเวลาเคอร์ฟิวด้วยค่ะ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าสถานประกอบกิจการหลายแห่งซึ่งกำลังจะครบกำหนดสั่งปิดตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดในวันที่ 30 เมษายน โดยจังหวัดมีการวางมาตรการสำหรับกิจการที่จะผ่อนคลายให้เปิดดำเนินการได้เป็นบางชนิด อาทิร้านอาหาร บูธจำหน่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ ตลาดนัด โดยผู้ประกอบการธุรกิจต้องดำเนินการตั้งแต่คัดกรองแรงงานที่มาทำงาน รวมไปถึงประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ ซึ่งต้องมีมาตรการทิ้งระยะห่าง ต้องสวมหน้ากาก 100% มีการแจกเจลใช้ล้างมือฆ่าเชื้อโรค รวมทั้งต้องมีการติดตั้งเครื่องใช้ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย ในกิจการที่มีคนเข้าใช้บริการจำนวนมาก และต้องเปิดปิดในเวลาที่มีการประกาศใช้เคอร์ฟิวเพราะยังคงตั้งด่านคัดกรองตามถนนสายหลักเชื่อมระหว่างจังหวัด เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสโควิด -19 มีโอกาสกลับมาระบาดอีก
จังหวัดก็เตรียมการไว้นะครับในส่วนที่จะเรียกว่าผ่อนคลาย โดยมองเห็นถึงต้องบอกว่า ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ การ ทำมาหากินนะครับ การประกอบการต่างๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขที่เรียกว่า ประกอบที่จะมีความร่วมมือกันให้มากขึ้น ในเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขซึ่งต้องถือว่าเป็นมาตรการความปลอดภัย เกี่ยวกับการแพร่ระบาดโรคนะเป็นสำคัญนะครับ ก็ตอนนี้ ที่เราจะมีหรือว่ามันหมดสิ้นสุดไปอันดับแรกก็คือเรื่องของการปิด นะครับสถานที่ราชการในการที่ชั่วคราวในหลายหน่วยไม่ว่าจะเป็นขนส่งอำเภอหรือว่าที่ดิน อันนี้ก็คงจะไม่ได้ขยายเวลานะแต่ก็จะให้มีการเปิดบริการ นะแต่ก็จะให้มีการปรับปรุงรูปแบบการให้บริการโดยการนั่งคอยบริการอาจจะเป็นระบบนัดหมายไม่พี่น้องประชาชนมาแออัดเหมือนเดิม แต่ว่า บริการที่ได้ปิดไว้ก็อาจจะให้เปิดได้ไม่ว่าจะเป็นขนส่งเรื่องของการสอบใบขับขี่ นะครับ การต่อใบอนุญาตนะครับ ของอำเภอก็คือบริการทำบัตรประชาชน ของที่ดินก็นิติกรรมต่างๆนะซึ่งก็สำนักงานที่ดินเองก็จะต้องเตรียมพร้อมเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราคาดว่าจะต้องไม่ประกาศเพิ่ม เว้นแต่นะครับ เว้นแต่ว่าทางส่วนกลางมองเห็นว่าจะเป็นภาพรวมอันนี้ก็ จะดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเปิดหน่วยบริการให้ประชาชนได้ เพราะหลายหลายธุรกรรมเนี่ยจำเป็นต้องใช้ราชการ ในส่วนที่2ก็คือกิจการเกี่ยวกับการทำมาหากินอาชีพนะครับ สิ่งหนึ่งที่มองเห็นได้คือขณะนี้ภาวะ สินค้าภาคเกษตรนะฮะโดยยิ่ง การประมงอย่างเรื่องของตอนนี้ปลาในกระชังที่ไม่สามารถออกสู่ตลาดได้เนี่ยนะทั้ง ในเลี้ยงแม่น้ำมูลก็ดี หรือว่าในเขื่อนสิรินธรก็ดีเนี่ย นะมีกว่า พันตัน นะครับจากมีกว่าพันตันนะครับ ก็เป็นแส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 นกิโล นะซึ่งตอนนี้พี่น้องชาวประมงก็เก็บปลาไว้นานก็จะมีปัญหาเรื่องของนะครับต้นทุนของอาหารสักสองก็ถือว่า ปลามันตายประมาณเฉลี่ยประมาณ วันละประมาณร้อยละประมาณสัก 7-8% อันนี้ก็คือสภาพน้ำด้วยนะครับก็ถือว่านั่นจะเป็นความเดือดร้อนและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องอาหารความพอเพียงอาหาร โดยเฉพาะยิ่งอาหารที่มาจากปลา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารสำหรับโปรตีนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะจะต้องมี ความต้องการอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะผ่อนผันในเรื่องของ นะการเปิดตลาดนัดปลานะครับ อาจจะไม่ใช่ตลาดทั่วไป โดยใช้ตลาดจรหรือตลาด คาราวานสินค้าเนี่ยไปให้กับพี่น้องประชาชน ได้เพิ่มให้กับแหล่งอาหารเพิ่มต้นด้วยนะครับ ส่วน ห้างสรรพสินค้า นะครับ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมัน นะครับ ซึ่งเราก็ดูรูปแบบหลายจังหวัดแล้วเขาก็ไม่ได้มีประกาศปิดเหมือนจังหวัดอุบลราชธานี นะถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะที่เราประกาศปิดปั๊มน้ำมันสถาน เติมแก๊สต่างๆเนี่ยนะอันนี้นะครับก็จะ เขาเรียกว่าก็จะผ่อนผัน นะครับแต่จริงๆก็ตามเนี่ยปั๊มน้ำมันกับห้างสะดวกซื้อหรือยิ่งนะเขาก็ปิดตามเวลาเคอร์ฟิวอยู่แล้ว นะอันนี้ก็ คงจะได้ปรับตามเคอร์ฟิว นะเหลือห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าที่ขายสินค้านอกเหนือจาก ซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับ อันนี้ก็ ใน กำหนดสิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนเนี่ย นะก็เตรียมการอาจจะมีการ ผ่อนผันให้ ห้างสรรพสินค้าเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ได้วางมาตรการตนเอง ในการที่จะเรียกว่าคัดกรองแล้วก็ให้คนเข้าไปใช้บริการไม่หนาแน่น นะครับนี่เรามีมาตรการเรื่องของความปลอดภัยผมก็เชื่อเขาก็กังวลอยู่แล้ว นะกังวลอยู่แล้วเรื่องของภาพพจน์ของห้างหรือว่าปัญหาของการที่จะมีผู้ไปชุมนุม หรือว่าใช้สถานที่นะครับ อาจจะนำไปสู่ อันตรายเรื่องของการ เรียกอะไรการป้องกันรักษาเชื้อโรค นะครับซึ่งก็ได้ทราบว่าทางหลายๆห้างเขาก็มีการประชุมทีมงาน ตั้งแต่การ เลือกพนักงานเข้ามาให้บริการ แล้วมีการสอบประวัติมีจุดให้บริการตั้งแต่ทางเข้าทางออกนะครับ แล้วก็การดูแล ในการ จำหน่ายสิ่งของ นะจำเป็นต่างๆเนี่ยให้มีระยะห่างทั้งผู้ไปใช้บริการ และอาจจะมีโควต้าการเข้าห้าง นะไม่เกินวันละเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องชนได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเพราะว่ามีสินค้าบางตัวนอกจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะจำเป็นต้องซื้อในห้างสรรพสินค้าหรือตลาดนะครับ ตลาดที่ เราได้ห้ามไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตรการที่เตรียมไว้ แนวโน้มก็จะเน้นเรื่องของการผ่อนผันทางเศรษฐกิจ นะฮะแต่ว่าการผ่อนผันเรื่องกฎหมายบังคับเกี่ยวกับ มาตรการที่จำเป็นเช่นหน้ากากการใส่หน้ากากตลอดไปเนี่ยใส่หน้ากาก ตลอดเวลาที่ออกจากสถานเนี่ยก็อยากให้มีอยู่ไว้ นะครับมีอยู่ไว้เพราะว่าถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่พี่น้องประชาชนได้คุ้นชินแล้วก็ตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วว่ามันป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่น นะครับกับรักษาระยะห่าง นะเป็นต้นว่าการเปิด ให้มีการอบรม ที่มีการ ใช้จำนวนคนหมู่มากเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ให้ นะครับยังไม่ให้จนกว่าสถานการณ์มันจะคลี่
สำหรับสถานการณ์ผู้ป่วยสะสมของจังหวัดอุบลราชธานียังมีจำนวนเท่าเดิมคือ 15 คน และรักษาหายเป็นปกติทั้งหมด ไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ รวมทั้งไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ ติดต่อกันมาเป็นเวลา 22 วันแล้ว